สวัสดีครับมาพบกับผมในการคุย
จะอัดเกมแล้ว
QVI อีกแล้ว
เรา
วันนี้นะผมก็จะมาสอบถามเรื่องคุณลวงนะฮะโอเคเราจะมาถามกันคุณลวงข้าวครับ
แคส นะฮะ
คุณลวงข้าวครับ คุณโตมาเอ้ยคุณอยู่ปออะไรครับ
6
ทับอะไรครับ
3เอ้ย2ดิ
เลขที่ ผมรู้ครับเขาเลขที่3นะฮะ โตมาคุณชอบใครครับ
ตุ๊กตา
หมายถึงคนครับ
ตุ๊กตา
กูหมายถึงคนคลัช
ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาลิงตุ๊กตาโดเรมอนตุ๊กตาแมวตุ๊กตา
นะคุณลวงเขาได้เป็นเกิดอาการอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเคครับมาต่อกันเลยนะ คุณลวงได้หลังจากคุณลวงเป็นบ้าเสร็จแล้วนะ โอเคคุณลวงครับโตมาคุณอยากมีลูกกี่คนครับ
ศูนย์
ทำไมครับ
สิทธิเด็กสิทธิส่วนบุคคลสิทธิและประกันชีวิตภัย
โตมาคุณเป็นเด็กเหรอครับ คุณอยากแต่งงานอายุเท่าไหร่ครับ
20
โอ้ตั้ง20เนี่ย นะฮะ
เรียกตั้งเลยเหรอ
แล้ว คุณเกลียดสุเทพหรือชอบครับ
ทั้งคู่
เหี้ยแล้ว ตอบอะไรเนี่ย
ไม่ชอบแล้วนะ
นะฮะ <coughs>
ดุมดุมดุมไม่ก้อนชูดมูล
แล้ว ถ้าไปร้านค้าคุณจะซื้อถั่วหรือเงาะครับ
เย็นเย็น
คุณถามว่าถั่วหรือเงาะครับ
เย็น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 เซอร์ปีน้ำโขกเซอร์ปีน้ำแดงเซอร์ปี
นะฮะเขาอยากได้เซอร์ปีก็แล้วแต่เขานะฮะราดหน้าเงาะด้วย
เย็นเย็น
โอเค แล้ว คำถามสุดท้ายในวันนี้นะฮะ คุณลวงมีเงาะกี่ลูกครับ มีเงาะกี่ เอ๊ะมีเงาะเท่าไหร่ครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอครับ ทำไมคุณ
มีแต่ลิ้นจี่
เหมือนไททันขนาดนี้
ให้ฉัน
นะฮะ
กระโดดฉีกขาคู่
ก็
เฮ้ยหมีขาวไม่ออนอ่ะหมีขาวอ่ะ
ไม่รู้ดิแก ผมยังไม่ถามอีกครับผมมาเรื่องดูความลับของคุณเฉยๆสำหรับวันนี้คุณคิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดี
ไม่